สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่โรงเรียนผาอินทร์แปลงวิทยานะคะ
วันนี้พวกเราจะมารีวิวโรงเรียนของพวกเรากันนะครับ
โรงเรียนผาอินทร์แปลงวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเก้า หมู่ที่ สิบสาม ตำบลผาอินทร์แปลง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย มีพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไร่ มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษาปัจจุบัน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรจำนวน สามสิบสาม คน
และนี่คือลานอเนกประสงค์ใหม่ของเรานะคะ ที่ได้รับความอนุเคราะห์จากปศรีวิไลลักษณ์ค่ะ
และนี่คือสนามบาสใหม่ของพวกเรา เย้
และนี่คืออาคารหนึ่งของพวกเราค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูห้องสมุดดิจิทัลใหม่ของเรากันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
และห้องสมุดดิจิทัลของเราได้รับการสนับสนุนจากคุณนรินทร์พงษ์และคุณฐิติการจินาภักดิ์ครับ
และได้รับการสนับสนุนคอมพิวเตอร์ ยี่สิบ เครื่องครับ
นอกจากนี้เรายังมีห้องปฏิบัติการทางภาษาที่ได้รับการสนับสนุนจากคุณอาคมบุญสาและคุณเนตรศิริวงศ์ธนาพรศิลป์ค่ะ
ซึ่งในรายวิชาอื่นสามารถเข้ามาใช้บริการได้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนครับ
อยู่ตรงนี้มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
เอ๋ที่นี่มันที่ไหนกันนะ และนี่คือ
อาคารสองของพวกเรานะคะ
และนี่คืออาคารสามใหม่ของพวกเรา
ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทาสีใหม่ทั้งอาคารเลยนะคะ
และนี่คือโรงอาหารของพวกเรา
ที่ได้รับการปูกระเบื้องใหม่
พวกเราดีใจกันมากๆเลย
ในด้านวิชาการ โรงเรียนผาอินทร์แปลงวิทยาได้พัฒนา สนับสนุน และจัดกระบวนการการเรียนรู้แก่นักเรียน โดยนำนักเรียนเข้าร่วมประกวดการแข่งขันในเวทีกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นในระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ ซึ่งได้รับรางวัลมากมาย อาทิเช่น
รางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการขับร้องเพลงไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเดี่ยวขลุ่ยเพียงออ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการจัดสวนถาดแบบชื้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบสอง รางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่ง การแข่งขันคอสเวิร์ด ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในกิจกรรม เลยเอราวัณบอร์ดเกมแชมเปี้ยน โรงเรียนบ้านเอราวัณ อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย รางวัลรองชนะเลิศ ระดับชั้นมัธยมศึกษา การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองเสนาะสรภัญญะประเภททีม ห้า คน
รวมทั้งโรงเรียนยังได้รับรางวัลอื่น ๆ อีก เช่น ได้รับโล่รางวัลโครงการพัฒนาโรงเรียนสร้างเสริมสุขภาวะ ตามแนวทางการพัฒนาทั้งระบบ Whole School Approach